ทุกคนตอนนี้ก็คือ อี พี สองนั่นเอง ซึ่งก็ต่อจาก อี พี หนึ่งเลยนะครับอ่าตอนนี้คือผมได้ทำแล้วก่อนเนี่ย ก่อนหน้านี้ นี่ปืนยาวที่ติด ลำแสงด้วยนะครับ ซึ่งเป้าหมายของผมคือการซื้อปืนอันนี้ แล้วแล้วก็อีกอย่างผมจะอัพอันนี้มาอันนี้นะครับ แต่เงินผมตรงนี้ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเพื่อหาเงิน เอาแบบไหน กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe โอเค ผมเห็นคนกด ไลค์เยอะมากที่สุดไปเริ่ม อืม ทุกคนสระน้ำตรงนี้เราห้ามโดนนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย ใช่ นี่ครับ ปืน อืม นี่ อืม ไม่นะทุกคนผมตาย ผมตายแล้วเกิดใหม่ ผมใช้มีดแทงก่อนจ้วง จ้วงหนึ่งทีจ้วงสองที สามทีสี่ทีห้าทีหกที เจ็ดที คือผมตอนนี้ ทีมเขาได้ฆ่าเราไปหกคนแล้วครับ ผมไม่ยอมตาย หนึ่งสองสาม ตายครับ ตอนนี้ อืม เอ้ย อันนี้ อันนี้เหยียบได้ลืมไป ตายตายแล้วกันโอ้ยโอ้ย ฉีดยาละ อืมหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้แล้ว ตอนนี้ผมได้แล้วนะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยผมถูกยิง หนึ่งอ้าว ไม่ยอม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 นะ ไม่ยอมผมไม่ยอมหรอกผมไม่ยอมผมไม่ยอม สามเขาได้แปด อ้าวเฮียไอ้นี่ตาย ตายตาย นั่นแหละนั่นแหละ ตายเลย อ๋อ ตายเพื่อตายทั้งคู่ตายทั้งคู่ ตายตายละทุกคนมีโจร มานะทุกคน นี้ ตายด้วยตายด้วย เราต้องเข้ากันให้ได้นะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมขอใช้นี่นะครับเลย ตอนนี้เลยเออ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนมาใช้ปืนอันนี้นะคะเพราะปืนอันเก่ากระบอกหมดแล้ว ยิงยิงเข้าให้ยิงไอ้เหี้ย เข้าแล้วเลือดแล้ว เลือดแล้ว ยิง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  อืม ตูมตายแล้วตายแล้วตาย ตาย ตายไอ้เหี้ย อย่าทำให้ของเราอืมจ้วงซะจ้วงจ้วงจ้วงสองที เมื่อกี้จ้วงไปสองทีเดี๋ยว ผมขอใช้หน่อย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เราต้องคว้าชนะให้ได้นะทุกคน ยิงมาเลย ผมปล่อยมือแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย ยิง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  ยิงกันนะเว้ย เดี๋ยวทุกคน นี่แหละ มาตรงนี้ นี่แหละปืนอันนี้แหละอืม หมดเวลาแล้วนะคะทุกคน โอเค ก็มันบังคับให้เราเล่นก็ได้ไปไปแล้ว ใครรู้จักเกมนี้ก็บอกด้วยนะครับแมนอือฮะ อืม
อัดวิดีโอใครวิดีโอมันนะตัน
อะไรนะคะ
เกมใครเกมมัน
โอเค <coughs> ก็ รับได้ เออผมขอดูหน่อยว่าผมสามารถแต่งปืนได้ไหม นี้หรือเปล่า อัปเกรด อัปเกรดอันนี้ไหม หรือผมจะไปอัปเกรดปืนดี อ๋ออันนี้ขาดอีกเออไม่เป็นไร อัปเกรดขาด ในสิ่งที่เราอัปเกรดได้อัปเกรดคือนี้ คือเมื่อคืออันก่อนคือผมใช้อูซี่ครับอันนี้ อูซี่ ถ้าผมมาใช้อันนี้แทนก็ไม่รู้อะ ที่ผมชอบ แต่แต่เป้าหมายของผมคือ การที่จะซื้อ sniper อันนี้ให้ได้ ใช่เพราะว่าผมชอบ sniper อันนี้ มาก เนี่ยเห็นไหมเนี่ย scope อืมนี่ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราสามารถแต่งได้ครับแต่ไม่สามารถซื้อได้ แค่ให้ดูได้ เอ่อ อะไรอะไร ผมซื้อไม่ได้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  ยังก็ซื้อไม่ได้ คือสุดท้ายก็ห้าสิบห้าเลยนะ ผม อ่า อ่าเหมือนเดิม หนึ่งสองสามโอเคคือผมเลือกอันนี้ Let's go let's go let's go let's go Oh my god oh my god โอเคตอนนี้ครับทุกคน เราจะ ไอ้ ซื้อปืนไม่ได้ ยิงยิง เอ้ยหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว โอ้โห นะ ไปยิงยิงเลย โอ้ไม่นะครับทุกคน เออทุกคนทุกคนฆ่าเขาฆ่าเขาเขาคือตัวร้ายเขาคือตัวร้าย เออแต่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 เรานี่ไม่มีใครเหรอ ทุกคนได้หนึ่งคนเองเราจะฆ่าให้ได้เยอะมาก ทำไมได้สองแล้วได้สองแล้วสองสอง สองแล้วหายไปไหนอะ หายไปไหนหนึ่งไม่รู้ ฉีกก่อนเลย อืมสองสองแล้วสองแล้วทุกคนสองแล้ว สามคนละสี่ฮะ สี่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  เนี่ยเนียนเนียนเนียน เนียนเนียนเอ้ย สอง สองสาม นี่นะครับทุกคนที่เราตาย อือหือ เฮ้ย นั่นไง ยิงเลยยิง ตอนนี้ผมฆ่าคนได้ห้าคนละ แล้วนี่จะเป็นรายต่อไป รายต่อไป รายต่อไปเนี่ยผมฆ่าคน อุ้ยอืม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 โดนยิงยิงเขาเลยยิงสามให้ช่วงไปเลย โอ้ยเหี้ย อืม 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 ผมจะแทงคนนี้แทง แน่แน่ ไปปืนละเหลือ สงสัยได้ใช้ปืนกระบอกละเอ้ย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 เอาเถอะผมตายแล้ว ดีดีดีกระสุนปืนมามาเยอะเลยอืม ยิงสิครับยิงยิงไม่สนไม่สนแล้ว ผมไม่สนตาย นี่ครับทุกคนนี่วิถีชีวิตชาวมอกัน ชาวมอกันอะไรชาวอเมริกัน ชาวแบบหล่อๆเท่ๆอือหืออุ้ย ยาก่อน อือหือ คนนี้แหละตัวดีเลย ผมโคตรไม่ชอบเลยคนเนี้ย ไปครับทุกคนไปพวกเราจะหาทางข้าม ฝั่งไปตรงนั้นนะ ดูดิ ผมลองเดินไปตามเส้นทาง <coughs> โอ้ยอืม อืม อืมอืม อืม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  อืมศูนย์ได้ คือผมฆ่าไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่นะ
ทุกคนอันนี้คือเลิศมาก น้องก็คือเตาย่างแบบใช้แล้วก็ทิ้ง มามาดูกันเลยว่าข้างในจะมีอะไรบ้างทาด้าแกะออกมานะคะ ก็จะมีดังนี้เลย อันนี้เป็นไม้พายสำหรับทาซอสนะคะ แล้วเขาก็จะให้ที่คีบมาด้วยค่ะ แล้วก็จะมีถ่านมาให้ด้วย เอาถ่านใส่เข้าไปแบบนี้เลย จากนั้นก็แกะถ่านออกมา เราใช้ไปทั้งหมดสามถุงเลยนะ ถ่านข้างในเขานะคะ ก็จะเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จุดไฟที่ถ่าน เราก็ใช้ตะแกรงวางด้านบนได้เลย แล้วพอไฟติดแล้วนะคะ ก็สามารถวางของปิ้งย่างของเราลงไปได้เลยค่ะ
เธอคือมันสะดวกสบายมากๆเลยนะ ก็คือใช้แล้วทิ้งได้เลยแก
ไม่ต้องมาล้างให้ยุ่งยากเลยนะ
คือใครที่เป็นสายแคมปิ้งต้องมีตัวนี้เลยค่ะ หรือว่าใครที่อยากปิ้งย่าง outdoor
ก็ตามไปตามกันที่ Shopee ได้เลย
โอเคเล่นต่อนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู อี พี สามนั่นเอง บ๊ายบาย ลง เสร็จแล้ว อี พี สาม